มา
พี่อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมคือวันนี้เรื่องทนายตั้มเนี่ยฮะคุณผู้ชมพูดตรงๆฮะเล่าจนถึงหมดเวลารายการก็ยังได้ฮะเพราะว่าเรื่องมันเยอะ
ค่ะ เยอะมากเลยอ่ะ
คุณอัจฉริยะบอกแบบนี้ฮะบอกเลยจำได้ไหมฮะเมื่อวานเนี้ยเรายังพูดอยู่เลยแล้วพี่อัจบอกเลยบอกว่าตั้มน่ะเมื่อวานเนี้ยเขาอะถ้าเป็นเพลงสายันสัญญาน่ะใจจะขาดแล้วเอ้ยแล้วก็พูดเลยฮะที่ชาคงไม่น่าทันบอกเลยตอนก่อนหน้านี้ทนายตั้มอะเขาโกหกหน้าตายโกหกหน้าตายนี่มันเพลงของใครฮะพี่เทอุเทนถูกไหมฮะ
ค่ะ โอ้รุ่นนั้น
เออโอ้อย่าพูดรุ่นนะฮะทีนี้ครับพี่อัดบอกแบบนี้เลยครับบอกว่าเอาจริงๆจุดจบของทนายตั้มเนี่ยต้องไปที่เรือนจำแล้วก็เชื่อว่าทนายตั้มเนี่ยจะรับการประกันตัวถามว่าทำไมมีสามเหตุผลฮะหนึ่งคือมีพฤติกรรมร้ายแรงและที่สำคัญตัวเองก็เป็นนักกฎหมายถูกไหมฮะเป็นทนายความ
ค่ะ ค่ะ
ข้อสองคือบอกว่ามูลค่าความเสียหายมันสูงคือถ้าสอบสวนกลางดำเนินคดีทนายตั้มทั้งหมดตามยอดเงินของเจ๊อ้อยหรือมาดามอ้อยมันคือหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านนะฮะคุณผู้ชมฮะ แล้วต่อมาประเด็นสำคัญฮะถ้าหากปล่อยตัวไปก็อาจจะไปยุ่งเหยิงหรือข่มขู่พยานได้
ค่ะ
ส่วนการไปปรากฏตัวที่กองปราบเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาพระอัจฉริยะบอกเลยบอกมันไม่มีผลต่อการประกันตัวเพราะศาลเนี่ยเขาพิจารณาจากพฤติกรรมในคดีรวมทั้งฮะมีการพาดพิงถึงสื่อมวลชนที่อ้างว่ามีการคุกคามเนี่ยแล้วก็อ้างว่าอุ้มพยานเนี่ยแล้วก็มีการอ้างว่าตำรวจไปคุกคามซึ่งการให้ความเห็นที่ทนายตั้มให้สัมภาษณ์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยพี่อาจบอกว่ามันมีลักษณะของการแทรกแซงพาดพิงพฤติการเช่นนี้เข้าข่ายการข่มขู่พยานหากมีการปล่อยตัวก็จะไปข่มขู่พยานและผู้เสียหายได้รวมทั้งพี่อัจฉริยะบอกแบบนี้ฮะบอกว่า
ค่ะ
ทุกเรื่องที่ทนายตั้มพูดเป็นการแสวงหาประโยชน์เพราะเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของเจ๊อ้อยหรือว่ามาดามอ้อยเนี่ยได้รับเงินเดือนเนี่ยเดือนละ สามหมื่น บาทซึ่งหน้าที่เนี่ยจะต้องแนะนำสิ่งที่ดีให้กับลูกความแต่ทุกเรื่องที่ได้มีการพูดไปของทนายตั้มเป็นการหลอกลวงแสวงหาประโยชน์จากลูกความที่ไม่รู้กฎหมายนะฮะอ่ะอันนี้เอาเฉพาะเรื่องนี้แล้วกันอ่ะ
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมจริงๆมันมีอีกเรื่องนึงฮะมันมีเรื่องคดีของคุณแตงโมอ่ะยังไงบ้างฮะทิชาฮะ
ใช่แล้วค่ะ คือคุณอัจฉริยะเขาฝากถึงแซนกับปอด้วยนะคะ เขาบอกว่าอยากให้เปิดเผยคลิปของทนายตั้ม อย่างทางแซนเองเนี่ยเขามีคลิปที่เป็นกรณีเรียกรับเงิน ห้าล้านบาทค่ะพี่ต่วย ส่วนปอเนี่ยเขาน่าจะมีคลิปนะคะของทนายตั้มที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมต่อแฟนของตัวเองด้วย ส่วนเรื่องที่ก่อนหน้านี้ตนคืนดีกับทนายตั้มเนี่ยมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ แต่เรื่องที่ออกมาแฉถือว่าเป็นเรื่องส่วนรวมค่ะ
พี่ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะพี่อัดเพราะว่าหลังจากที่พี่แค่จับมือวันนั้นน่ะจนถึงวันนี้ไม่เกินสามอาทิตย์อ่ะหลังจากนั้นอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะพี่เพราะบางคนก็บอกว่าพี่เพื่อนเพื่อนรักจริงหรือเปล่าหรือนี่คือเพื่อนรักเพื่อนร้ายกันแน่เพราะหลังจากนั้นจำได้ใช่ไหมฮะที่ผมบอกไปจับมือกันเสร็จไปออกรายการโหนกระแสแล้วพี่หนุ่มก็ถามเรื่องกรณีเป็นทนายสีเทา
ค่ะ
เนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะ